ได้อยู่ครับปลากระทิงครับผม โอเคครับฝนตกตกครับตอนนี้ สวัสดีครับวันนี้ก็เหยื่อไส้เดือนนะครับนุ่น ธงปลากระทิงครับผมได้หนึ่งตัวครับผมตัวไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวไปใกล้ๆเดี๋ยวเราค่อยไปดูครับผมกับเช้านี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูกันต่อครับผมนะครับเช้านี้กับ วิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวดูกันเรื่อยๆครับผม เนี่ยปลากระทิงรู้สึกว่านะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะเป็นปลาอะไรผม เห็นหางนะผมว่าคาดว่าน่าจะเป็นปลากระทิงครับผมอ๋อใช่เลยเนี่ย ปลากระทิงแน่นอนครับ ดูว่า เนี่ย ปลากระทิงครับ สวยอยู่ครับไซส์โอเคครับได้อยู่ ถ้าตรงกับใส่เบ็ดกับ เหยื่อด้วยเหยื่อไส้เดือนนะครับปลามันจะครอบคลุมครับ แต่ถ้าปลาใส่ใส่เหยื่อด้วยหนอนนอนหายนั่นก็คือจะได้แค่ปลาปลากดครับผม นี่ ก็ถือว่าไซส์โอเคอยู่นะครับได้อยู่ครับปลากระทิงครับผม โอเคครับฝนตกตกครับตอนนี้ หากันหากินกันแบบ บ้านๆครับริมคลองครับผมคลองธรรมชาติ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่า จะมีเพิ่มมาอีกแต้มสองแต้มหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกหนาวมากครับผม โอเคครับไม่เสียเวลาไปดูกันต่อครับ นี่นะครับทั้งหมดที่ได้ รอบเมื่อกี้ มี แม่ปลาครับผม ปลาช่อนกับปลาช่อนชัยนะครับปลากระทิงสองตัวครับผม ปลาช่อนชัยไซส์ โอเคอยู่ได้อยู่ครับ เดี๋ยวดูกันต่อครับผมจนกว่าจะเก็บเบ็ดนะครับช่วงกลางวันด้วยเหยื่อไส้เดือนครับไม่รู้ว่า จะติดบ้างหรือเปล่านะครับอันนี้เมื่อเช้าที่เกี่ยวไว้นะก็ได้ สี่ตัวครับผม ด้วยเหยื่อไส้เดือนนะ ไอ้ที่หลุดก็เยอะอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวดูกันต่อครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เนี่ย ลูกปลากระทิง ตัวกระเปียกเล็กครับผม เนี่ย ได้อยู่ครับผม
ตัวสองโลนะครับ อีกสองปี
สองปีตัวสองโล ได้เรื่อยๆครับผมด้วยเหยื่อไส้เดือนนะ ท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆก็ ฝากกดติดตามช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆครับ ดูกันต่อครับ นี่ครับทั้งหมดที่ได้ก็มี อ่าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกตัวครับผมครับ แล้วก็หอยโข่งครับผมลูกใหญ่มาก โอเคครับสำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับก็ฝากกดติดตามครับผมช่อง วิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะครับ สวัสดีครับ